การตรุษจีนในช่วงนี้นะคะที่โรงเรียนเจริญศิลป์จังหวัดแพร่ค่ะจัดกิจกรรมวันตรุษจีนประจำปีการศึกษา 2566 อนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมจีนค่ะ ที่โรงเรียนเจริญศิลป์ตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานเปิดงานกิจกรรมวันตรุษจีนประจำปีการศึกษา 2566 ของโรงเรียนเจริญศิลป์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกฝนทักษะการใช้ภาษาจีนผ่านการเข้าร่วมกิจกรรมทางประเพณีและวัฒนธรรมจีนเช่นการกล่าวสุนทรพจน์การเขียนพู่กันจีนเป็นต้นค่ะ
สำหรับโรงเรียนเจริญศิลป์นะครับได้มีการจัดการเรียนการสอนภาษาจีนมาเป็นระยะเวลากว่า 75 ปีแล้วครับแล้วก็มีการจัดเทศกาลตรุษจีนมาอย่างต่อเนื่องทุกปี นับเป็นกิจกรรมหนึ่งในการอนุรักษ์วัฒนธรรมจีนผสมผสานกับวัฒนธรรมไทยที่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ ที่ได้มีการส่งบุตรหลานเข้าศึกษาในสถานศึกษาแห่งนี้ โดยมีนางณัชชามีจันทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ นายเอกชัยวงศ์วรกุล ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ ร่วมชมกิจกรรมของนักเรียนด้วยนะครับ